คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่ผมเฮงเจ็ดแปดเก้า Channel กับเกม Apollo ครับเกมสล็อตค่าย พี จี นั่นเองฮะแล้วก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง The God เจ็ดแปดเก้า เพื่อนๆคนไหนสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม มาถึงก็ขอปั่นเช็คดวงกันก่อนนิดนึงครับเช็ครายจ่ายโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคอย่างนี้ผมลุยเลยฮะ ดูแล้วครับจะโอเคไม่โอเคลุยไปเลยฮะ ขอของแถมของที่ขอมาเหอะครับอะไรก็ได้ เอาหมดทั้งสิ้นครับเพิ่มไม้เพิ่มโอกาสเพิ่มเล็กเพิ่มน้อยเพิ่มไปเอาหมดฮะ มาต่อดิครับมาต่อมาต่อ โอ้ย สี่ไม้ก็สวยแล้วครับ ไปครับไม้แรกของเราไปดูโอกาสกันฮะ โอเคสวยเลยครับไม้แรกเปิดเสิร์ฟได้ดีแล้วขอคิงร่วงลงมาที่ช่องสามโอเคสวยไปฮะตามคำขอเปลี่ยนเป็นคิวไปเลยปะล่ะ คิงต่อครับคิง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 ผมอยากได้คิงมากเลยชั่วโมงนี้จะเปลี่ยนเป็นไว้ผมสวยสวยโอเคแล้วครับรู้เรื่องเลยฮะช็อตนี้ยังไงก็ได้มาได้ทุกอย่างได้ทุกสิ่งครับโอ้โหเหลือจะเชื่อ ตามคำขอสิบ โอเค very good ไปต่อครับเอมาฮะ เปลี่ยนเป็นคิงครับคิงร่วงลงมาสวยครับเปลี่ยนเป็นวายให้ผมแต่ไม่มีแจกันและยังไม่มีตัวไหลเท่าที่ผมมองเห็นสวยครับวายลงมาช็อตนี้ โอ้สวยจริงๆได้ตามคำขอไปหมดมงกุฎมา โอเคฮะสวยงามทุกช็อตทุกรายละเอียดครับ เอมาต่อยาวเป็นแถวยาวไปถึงไหนครับนั่น คิวแจ็คแจ็คมาแจ็คครับ แจ็คขาดช่องหนึ่งแค่นั้นเองครับไม่เป็นไรฮะโอกาสเรายังมีอีกสิบไม้สวยงามอีกแล้ว ขอคิง เอมาก็โอเคครับเอช่องสาม ขาดนิดนิดหน่อยหน่อยฮะ สวยอีกแล้วครับสวยอีกแล้วครับเอหรือสิบก็ได้ครับเอหรือสิบก็ได้ครับ เอา ลงมางี้ คิวไม่มีครับไม่เป็นไรฮะเหลือเจ็ดไม้คิงมาสวยสวยเอมาเอมาแจ็คมาเอมาครับ โอเค very good มงกุฎดอกไม้นะผมขอแล้วเข้าก็มาเถอะครับ พินหรือมงกุฎดอกไม้ถ้าพินนี่สวยสุดๆสวยสุดซอยโอ้ลงผิดช่องอีกแล้วครับโอ้เสียดายฮะ ไหลครับโอกาสยังมีต่อเนื่องเครื่องกำลังร้อนนะ มาหน่อยเถอะฮะมาอีกหน่อยโอ้ ขาดนิดนึงครับขาดช่องสี่คิงมาสวยงาม เป็นแจกันคู่ไปเลยได้ไหมเปลี่ยนเป็นคิวแล้วคิวอยู่ไหนไม่มีครับต่อฮะ อุ๊อุ๊อุ๊ของแถมเขาแถมง่ายนะเกมเนี่ยแต่ผมเห็นมันเลยไปแล้วฮะ คำอวยพรของวายมาก็ดีเหมือนกันครับกินช่องหนึ่งหรือ A ก็ได้ครับมีเยอะแยะไปหมดให้เลือกครับไม่ลงครับ มาแล้วครับคำอวยพรของวายแต่มันโดดไปหนึ่งช่องครับได้แจ็คอยู่ครับ สวยอยู่ครับได้แจ็คครับมงกุฎดอกไม้ล่วงช่องหนึ่งและล่วงช่องสามตามคำขอไม่มาครับ มาสวยงาม คิงมาคิง คิงสวยฮะ มงกุฎดอกไม้ช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งขอหน่อยฮะ โอเค หมายแรกจบอย่างสวยฮะโอ้โห เรื่องเลยฮะ รู้เรื่องเลยฮะ ไปต่อครับไปต่อครับมีกำไรแล้วไปต่อฮะขอต่ออีกหนึ่งไม้ฮะ ขอให้มีโชคมีลาภเหมือนรอบที่แล้วขอของแถมหน่อยครับ เอ่อของแถมไม่มีครับรอบนี้น่าจะจบที่สิบสองไม้ฮะ สองไม้เป็นเกมที่ปังๆสองไม้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เอมาครับสวยงาม แล้วเป็นมงกุฎดอกไม้ที่ช่องสองได้ไหมเป็นคิวครับไม่ต่อเนื่องครับ คิวมาครับเอต่อรออยู่ครับหรือมงกุฎดอกไม้ช่องสามครับ เอมาอีกแล้วเอมาอีกแล้ว คิวคิวคิวครับคิวเต็มเลยนะฮะคิวรอเข้าคิวอยู่เต็มเลยครับคิวช่องสอง ปึ๊บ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  เจ็ดไม้ครับเอมาเยอะอยู่เยอะอยู่ แจ็คแล้วคิงครับ สวยครับคิงมาต่อขอวายครับ โอเคขอวายได้วายครับเปลี่ยนเป็นวายให้ผมเรียบร้อยฮะ แล้วขอแจ็คที่ช่องสองก่อนได้หรือไม่โอเค very good ขอแจ็คลงช่องสองก่อนครับยังมีคิวมาต่อครับ เออ แจ็คช่องสองครับ เยอะตอนนี้ ขอน้องแจ็คมานานเกินไปครับโอ้โหสวยครับชุดใหญ่นะเนี่ย
Wow.
คิงหรือคิงหรือเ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 อ คิงไม่มีครับคิงดูพิงกี้ผิดทางครับ ไปต่ออีกครับไปต่ออย่าหยุดอย่าหย่อนครับ ไม้สามไม้สุดท้ายอย่า ยบ ขออีกหน่อยครับเสียดายเลยฮะช่องสามคิวมาสวยแล้วครับ มงกุฎดอกไม้หรือ A หรือคิงก็ได้โอกาสมันเยอะนะฮะ การปาทิ้งไปแล้วครับ หมายสุดท้ายแล้วเหลือจ่าเชื่อ A มาเต็มที่ฮะ เป็นแจ็คกันให้ผมได้ไหมไม่มา A มาแก้ตัวไป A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  ครับ A หรือ Q ครับมันได้ไหลต่อ Q ก็โอเคครับแจ็คเฉยเลยโอ้โหเอ้
Oh my God!
ไปต่อครับขาดทุนไม่เยอะไม่มากไม่มายอะไรครับ ในราคาที่พอรับไหวแล้วลุยต่อเลยฮะ ขอของแถมครับขอของแถมขอของแถมสวยครับ ขอของแถมเพิ่มอีกทุกช่องเลยทุกรายละเอียดโอเค very good ขออีกตัวหนึ่งน่าจะเต็มยี่สิบสวยฮะ ไม่สิบแปดก็ยี่สิบแล้วครับโอ้สิบแปดครับสวยครับสิบแปดช็อตนี้ได้แล้วเลิกราราลาจากกันได้เลยฮะ
Wow.
สวยครับ แจ็คหรือคิงหรือม้าครับเป็นไปได้กับปาฏิหาริย์แล้วครับ วายมาครับคิวล่วงที่ช่องหนึ่งก่อนไหมครับนาทีนี้สวยดีฮะตามคำขอครับ มีอะไรต่อหรือเปล่า เอโดนขวางด้วยสิบครับ มาแก้ตัวแล้วฮะแจ็คมาครับแจ็คมาครับ มงกุฎดอกไม้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับแล้วคิงผมรอเป็นเข่งเอผมรอเป็นแถวครับ คิงมาตามคำขอครับเปลี่ยนเป็นแจ็คให้ผมได้หรือเปล่า เป็นรถเข็นน่าจะลำบากครับ ตัวแพงฮะ สิบสามไม้โอ้สวยอีกแล้วครับช็อตนี้ เอหรือแจ็คครับเท่านั้นเองฮะเอหรือแจ็คครับโอ้ขิงเฉย อ้าวเงียบเลยฮะอีกสิบเอ็ดไม้ก็ยังเยอะอยู่นะในสายตาผมเสียดายครับของดีๆคิวมาเต็มที่ครับเปลี่ยนเป็นแจ็คไปทีครับถือว่าขอร้องโอ้โหดอกไม้ทั้งคู่แล้วคิงโอ้โหน่าเชื่อ ไปต่อครับไปไม้สุดท้ายมาแล้วฮะ มาห้าสิบมาครับตัดอย่างนี้ ร้อยครับคำอวยพรของวายไปไหนถือว่ามาช่วยกันหน่อยแล้วกันนาทีนี้ เอล่วงลงมาที่ช่องสามหรือมงกุฎเอโอ้โหเอรอเป็นเข่งเลยครับ มา เหลือห้าไม้สุดท้ายยังไม่โบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรเลยนะ ขอหน่อยขอหน่อยฮะ แจ็คครับมีวายยังไม่ช่วยอะไรเลยฮะ มีวายอีกแล้วครับวายอยู่ผิดที่อีกแล้วฮะ อีกโอ้โห มันเริ่มจะเอาเราคืนหรือเปล่าฮะ มา สวยครับแจ็คลวงลงมาที่ช่องสามก่อนไหมฮะ แจ็คช่องหนึ่งคิวช่องสามครับอนาคตที่ผมพอมองออกมีวายนะตัวช่วยโอ้โหจะเดือ ขาดหน่อยฮะ ขาดในราคาที่ผมโอเคครับไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายฮะ โลมาไหมครับโอ้โหถ้าเป็นวายนี่รู้เรื่อง ขอทุนแตกนอกหน่อยครับสักนิดสักหน่อยฮะสวยฮะ แกกันผมรอเป็นเก่งแกกันล่วงช่องหนึ่งไป ครับ ตกใจผมนึกว่าผมเข้าฟรีเคมครับ วายมาขนาดนี้จะรออะไรอะฮะชุดหนึ่งแล้ววายล่วงมาเป็นแถว scatter ล่วงมาเป็นแถบไปเลย ไม่ร่วงครับผม เอาเรื่องโอ้เลขสวยๆครับพอดีกว่าครับผม มีกำไรแล้วก็ควรหยุดครับอย่าไปต่อเนื่องกับมันฮะ วันนี้ผมก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เฮงเจ็ดแปดเก้า Channel ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปฝากค่ายเกมดีๆอย่าง The God เจ็ดแปดเก้า ฝากเอาไว้ก่อนนะครับบาย